ชีวิตเนี่ยมันวิ่งทีละขณะทีละขณะก็คือว่าวินาทีเนี่ยกับวินาทีหน้าเนี่ยมันรู้สึกต่างกันว่าเขาให้รู้สภาวะตามที่เป็นจริงเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาแต่กฎแห่งแรงดึงดูดอะใช้สมาธิในการดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาสองตัวเนี้ยผมตอบง่ายๆเลยนะว่ามันใช้ร่วมกันได้ไหม อืมคำถามคือตัวเองเกิดสับสนในการใช้ชีวิตระหว่างธรรมะกับความสงบของชีวิตที่ดีกับกฎแห่งแรงดึงดูดสิ่งที่ดีได้ด้วยจักรวาลความต้องการมันดูขัดแย้งกันนะครับแต่ทั้งสองต่างก็ใช้สมาธิหรือพลังจิตความจริงมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ไหมคะโอ้โหคำถามนี่คนที่ถามอายุสามสิบสองนะฮะถามเรื่องธรรมะกับกฎแห่งแรงดึงดูดก็ใช้สมาธิหรือพลังจิตจริงๆธรรมะนะถ้าเกิดคนคิดว่าเอ่อเป็นเรื่องของการปล่อยวางคือธรรมะเนี่ยมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานคือการรู้สภาวะของสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนั้นแล้วก็ต้องปล่อยวางปล่อยวางเพราะอะไรเพราะว่าชีวิตเนี่ยมันวิ่งทีละขณะทีละขณะก็คือว่าวินาทีเนี่ยกับวินาทีหน้าเนี่ยมันรู้สึกต่างกันว่าเขาให้รู้สภาวะตามที่เป็นจริงเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาแต่กฎแห่งแรงดึงดูดอะใช้สมาธิในการดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาสองตัวเนี่ยผมตอบง่ายๆเลยนะว่ามันใช้ร่วมกันได้ไหมมันเป็นเรื่องเดียวกันคือคุณไม่สามารถจะดึงดูดอะไรใหม่ๆได้ถ้าคุณไม่รู้จักการปล่อยวางอะไรเก่าๆถูกไหมสมมุติน้ำคุณเต็มแก้วอ่ะด้วยอ่ะเรื่องราวสาระทุกอย่างในอดีตหรือความเจ็บช้ำหรือความอะไรก็ไม่รู้ในอดีตที่ดูแล้วมันไม่แฟร์กับตัวเองแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีสภาวะธรรมมากพอที่ไปรู้ไปเห็นมันแต่มันขับเคลื่อนคุณอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยคุณจะดูดอะไรมาใหม่เหรอแต่ว่าความเชื่อเดิมๆหรือว่าสิ่งสภาวะเดิมเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนี้ทำไมวิปัสสนากรรมฐานถึงสอนให้คนรู้แล้ววางรู้แล้ววางรู้แล้ววางเพราะก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับบังคับไม่ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าใจข้อนี้เนี่ยแปลว่าอดีตคุณเกิดแล้วมันดับไปแล้วนะแต่คุณยังหวนคิดหวนคิดยิ่งหวนคิดครั้งที่หนึ่งเกิดแล้วครั้งที่หนึ่งหวนคิดถึงความเจ็บช้ำครั้งที่สองหวนคิดขึ้นมาเกิดขึ้นครั้งที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณก็ยังคิดอยู่สิ่งนี้อยู่แล้วคุณจะไปดูดอะไรมาได้ <laughs> ถูกไหมเพราะคุณไม่ได้มีโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆเอาเป็นว่าวันนี้สมมติเราวางละวางเสร็จปุ๊บใช้สมาธิตัวเดียวกันที่คุณโฟกัสเนี่ยแหละโฟกัสกับอดีตตอนนี้คุณเข้าใจเรื่องการปล่อยวางแล้วเนาะคุณวางอดีตเลยแล้วคุณเข้าใจใหม่ว่าทุกอย่างในโลกเป็นสิ่งสมมุติสิ่งสมมุติแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันเกิดขึ้นจริงเสมอถ้าคุณให้คุณค่ากับมันแปลว่าคุณสมมุติมันมาอดีตที่เคยเกิดมันเกิดไปแล้วถามว่าสมมุติไหมปัจจุบันมันหายไปแล้วนี่มันก็สมมุติแล้วนะฮะเราไม่ไม่คิดเรื่องนี้แล้วเราคิดอนาคตดีกว่าอนาคตเนี่ยสมมุติว่าอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจอยากมีลูกค้าดีๆเข้ามาในธุรกิจของเรามากมายหรือว่าอยากจะได้ยอดขายตามปรารถนาหรืออะไรเขาเรียกว่าใช้กฎแห่งแรงดึงดูดหรือว่าคุณอยากจะมีสุขภาพดีถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพดีคุณก็ต้องโฟกัสกับการมีสุขภาพดีถูกไหมเมื่อคุณโฟกัสกับการมีสุขภาพดีอะไรก็ตาม ที่ทำให้คุณมีสุขภาพดี คุณจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น คุณจะพูดคุยกับคนที่มีสุขภาพดี คุณจะ hang out คนมีสุขภาพดีเนี่ยคุณเริ่มเข้าสู่คลื่นความถี่หรือมิติของคนสุขภาพดี แล้วจากการที่คุณเข้าไปโฟกัสสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างครับ เรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเขาบอกว่าบนโลกเนี่ย at the top of the world there is nothing it is only its energy and its vibration อันนี้คือเทรนเนอร์ของผมนะฮะเขาสอนมาเลยเขาบอกว่าบนจุดสูงสุดของโลกไม่มีอะไร นอกจากพลังงานแล้วก็ความสั่นสะเทือนของสิ่งสิ่งนั้น คุณกำลังสั่นสะเทือนระดับไหน คุณก็จะอยู่ระดับนั้น สมมุติคุณสั่นสะเทือนระดับพลังงานของคนมีสุขภาพดี คุณก็จะดึงดูดทุกอย่างที่มีสุขภาพดีเข้ามาหาคุณงั้นแปลว่าเพื่อนที่ชอบกินเที่ยวไม่รักษาสุขภาพจะมาอยู่ในรอบตัวคุณไหมไม่อยู่นะฮะจริงๆ การมีสุขภาพดีหรือว่าการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน vibration ของคนมีสุขภาพดี มันจะ automatically ดูดเข้ามาเอง พูดถึงแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงจริงๆเหมือนกันไหม สมมุติว่า ผมเอาปากกานี้มานะคุณเห็นด้านหนึ่งแหลมใช่ไหมอีกด้านหนึ่งมันทู่ถูกปะถ้าสมมติว่าผมกดด้านนี้ลงแปลว่าถ้าเกิดผมวางสิ่งของตรงนี้มันก็ต้องวิ่งมาทางนี้ถูกไหมเนี่ยถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่เชื่อแห่งแรงดึงกฎแห่งแรงดึงดูดนะคุณดูแรงโน้มถ่วงก็ได้ คุณโฟกัสด้านไหนมันก็จะไปด้านนั้นถูกไหมคุณโฟกัสด้านทู่คุณก็จะมองแต่ด้านทู่นะแล้วคุณก็จะสนใจเฉพาะด้านทู่แล้วคนที่มองเฉพาะด้านทู่ก็จะอยู่กับคุณเนี่ยแหละกฎแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งแรงโน้มถ่วงฟิสิกส์ทุกอย่างเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องงมงายอะไรใดเลย คุณลองดูได้ในชีวิตเลย เพราะว่าการมีสมาธิคือการจดจ่อสมาธิแปลว่าจดจ่อนะครับไม่ว่าคุณจะศาสนาใดก็ตาม คุณก็ต้องรู้จักคำว่าจดจ่ออยู่ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเริ่มจดจ่ออะไรบางอย่าง สิ่งนั้นจะขยายขึ้น ถ้าเกิดคุณลองจดจ่อกับปัญหา ปัญหาจะใหญ่ขึ้น คุณจดจ่อกับความสำเร็จ ความสำเร็จจะใหญ่ขึ้น นี่ไงกฎแห่งแรงดึงดูด มันมีแค่นี้เองจริงๆ เพราะเนี่ยถามว่าธรรมะกับกฎแห่งแรงดึงดูดใช้ร่วมกันได้ไหม ถ้าคุณเข้าใจธรรมะจริง ๆ การปล่อยวางก็คือการปล่อยวางคือการปล่อยวางอดีต หรือสิ่งที่ไม่ต้องการคุณปล่อยวางมันซะ แล้วโฟกัสกับสิ่งที่ต้องการเท่านั้น เนี่ยคือการใช้ร่วมกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ